โสดาบ,บันประเภทที่สามะครับที่เป็นเอพีชีครับจะมีความแตกต่างจากอนาคามียังไงครับจะนับจากสังโยชน์สิบวัดจากสังโยชน์สิบ้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับอ๋คอครับฮะคือโสดาบันประเภทที่สามคือเอพีชีเนี่ยเอพีช e ีคือเป็นผู้กลับมาสู่พบมนุษย์คราวเดียวมนุษย์สกังผวังแล้วจะประเลนผ่านเห็นนะกลับมาเป็นพวกเราอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วยังไงก็ตามตอนตายต้องประเลนนพ้ผ่านพวกนี้เสื่อมไม่ได้ คุมมาคุมนะเหลือชาติเดียวสมมติว่าเราเป็นโสาบันเอกพีชีวันเนี้ยเราเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเดียวแล้วจะปรินผ่านคุ้มมากและเร็วด้วยอันพวกพวกคราวเดียวนะพวกคราวเดียวจะมีหนึ่งเอกพีชีสองสกาธาคามีพวกนี้ก็คราวเดียวแต่สกาธาคามีจะมาเกิดเป็นเทวดากรรมภพหกชั้นพวกเนี้ยตั้งแต่จาตุมหาลาชิกะดาวดึงถึงปาลลิน อีกพวกหนึ่งคืออนาคามีก็คราวเดียวแต่พวกนี้จะมาอยู่ในเทวดารูปภพกับอรูปภพต่างกันแค่นี้เร็วช้าต่างกันพวกอนาคามีนานที่สุดสกาทาคามีลรองลงมาโดรบันเร็วสุดคุณธรรมต่างกันอย่างไรต้องวางความพอใจในสุทาวาสภพอันนี้อันที่หนึ่งถึงจะไม่ขึ้นไป แต่ถ้าพอใจอย่ามาเกิดในสุทาวาสทั้นนี้มีความสุขดีแล้วไปแน่นอนนะอันที่สองอย่าพอใจกามอันเป็นทิพย์ให้พอใจกามมนุษย์ไวนะ้นั้นถ้ายังพอใจกามมนุษย์นะเราจะได้มนุษย์แน่นอนเพราะตัวตัณหาเป็นตัวพาไปนะแต่ถ้าเราวางความพอใจในมนุษย์กามมนุษย์ได้เราจะเริ่มเริ่มเข้าสู่ความไม่มีกามละ เพราะรูปภพเนี่ยพวกนี้ไม่มีกามพวกนี้ไม่มีเพศเทวดากลุ่มนี้ไม่มีเพศเทวดาที่มีเพศจะสุดแค่เทวดากรรมภพยังมีเพศหญิงเพศชายนอกนั้นไม่มีเพศแล้วนะสัตว์นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้นดังนั้นพวกนี้ไม่มีกามละแต่เทวดากรรมภพหกชั้นเนี่ยยังมีกามอยู่แต่เป็นทิพพากามมาแปลว่ากามอันเป็นทิพย์ นั้นพวกนี้จะวางความพอใจในกามของมนุษย์แต่ยังเหลือกามันนทิพคือพอใจในความคิดตัวกามันทิพเนี่ยคือตัวความคิดที่เราปรุงมาเรียกว่าพระองค์เรียกว่าสังกัปปาราคะแปลว่าความกำหนัดไปตามอำน,นาจความตริตึกนั่นแหละคือกามของคนเรานะกามที่แท้จริงคือตัวความคิดอืมนะเพราะนั้นโสดาบันเอกพีชีเท่าที่เราดูแล้วเพราะพะผู้เจ้าเนี่ย ยังไม่เจอพระสูตรที่ชี้ไว้ว่าเอพีชีคุณต้องมีอย่างนี้ไม่เจอแต่เอกพิชีพบสั้นชาติสั้นกว่าใครเขาเพื่อนตัวที่ทําให้พบชาติสั้นคือสติกับสมาธิสองตัวนี้ดังนั้นโยมต้องฝึกสติฝึกสมาธิและมีสุตตะตัวสุตตะเป็นตัวปัญญาที่ทําให้เร็วความเร็วนั้นปัญญานี่ถ้ามีปุ๊บ ดึงอินทรีย์ทั้งหมดอินทรีย์ห้าเนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาปัญญาเป็นเลิศถ้าได้ปัญญาคือสุตตะเข้ามาดึงอินทรีย์ทั้งหมดเข้ามาได้หมดเร็วที่สุดอย่างพายญะเนี่ยพอฟังธรรมปุ๊บบรรลุธรรมในที่นั่งอัสนะฟังธรรมเลยปล่อยวางเข้าใจปุ๊บวางเลยเป็นอย่างนี้นะ,นะใช้ปัญญาคือสุตตะ สติสมาธินี่คือตัวทําให้เราเล็อ